ฟังนะก่อนไปขอพร ห้ามขอแบบนี้เด็ดขาด สิบข้อห้าม ผลจะย้อนมาหาคุณเอง กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราว ธรรมะในหัวข้อ ห้ามเด็ดขาดอย่าขอพรแบบนี้ เพราะภัยกลับมาสู่ตัวคนเอง ท่านผู้ฟังคะ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ คงต้องเคยไหว้พระสวดมนต์ขอพรกันอย่างแน่นอนแต่เรารู้หรือไม่คะว่า ในการขอพรแต่ละครั้งนั้น ก็มีสิ่งต้องห้าม ห้ามขอที่จากพระเหมือนกัน หลายคนยังขอสิ่งเหล่านี้อยู่ มาติดตามรับฟังกันนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนั้น หากต้องไปวัดทำบุญแล้วก็ ก็จะมีส่วนมากเมื่อไหว้พระแล้ว ก็จะขอพรด้วย แต่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อนว่า การไปทำบุญที่วัดพรสิบข้อนี้ห้ามขอกับพระเด็ดขาด เพราะว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ซึ่งวันนี้เราก็มีคำแนะนำในการไหว้พระขอพร มาให้ทุกท่านได้รับฟังด้วยค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ พรสิบข้อนี้ ห้ามขอกับพระโดยเด็ดขาด เพราะมันจะย้อนเข้าตัวของคุณเอง ข้อหนึ่ง ไม่ขอให้ไร้โรคภัย ไม่มีทางเลยค่ะที่จะเป็นไปไม่ได้นะคะ กายสังขารประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ อีกทั้งหนี้บาน หนี้บาป และกรรมเวร จะให้ไร้โรคภัยก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ หากการอาบน้ำมนต์และสะเดาะเคราะห์ช่วยให้หายจากโรคภัยแล้วโรงพยาบาลจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ข้อสอง ไม่ขอให้การงานราบรื่น เป็นไปไม่ได้ค่ะ ความคิดของคนเรานั้นไม่เหมือนกัน มากคนก็มากความ เราคิดอย่างไร คนอื่นคิดอย่างไร หากเป็นผู้ปฏิบัติธรรมยิ่งจะต้องเข้าใจว่า ไม่เจอปัญหาปัญญาจะไม่เกิดค่ะ ข้อที่สาม ไม่ขอให้ใจสงบ ใจอยู่กับเราจะไปขอพระให้สงบได้อย่างไร หากอยากให้ใจสงบต้องรู้จักการปล่อยวางด้วยตัวเองนะคะ ข้อที่สี่ ไม่ขอให้ตนเองได้ผลประโยชน์เพียงฝ่ายเดียว คนเดียว เราเกิดมาตามบุญตามกรรม บุญทำกำแพงหากคนทุกคนขออย่างนี้ แล้วพระก็ให้ มิใช่ว่าพระท่านก็เลือกที่จะรัก มักที่จะชังดอก หรือเบื้องบนทรงยุติธรรมค่ะ ขอเพียงลงแรงลงใจ ทำผลอย่างไรก็จงน้อมรับ ข้อที่ห้า ไม่ขอให้ไร้มารผจญผู้บำเพ็ญปฏิบัติ หากปฏิบัติจากมารมาทดสอบ แล้วก็จะสำเร็จพุทธได้อย่างไร เป็นดังคำกล่าวที่ว่าค่ะ มันไม่มีบารมีไม่เกิด เจอมารผจญครั้งหนึ่งก็เป็นการสร้างบารมีขั้นหนึ่งค่ะ ข้อที่หก ไม่ขอให้ทุกสิ่งสมความดั่งปรารถนา คนบำเพ็ญ หากทำการใดราบรื่นสมหวังดั่งใจ ก็จะกลายเป็นอุปสรรคของการบำเพ็ญ จะสมหวังหรือว่าผิดหวังนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผลต่างกันเสมอค่ะ ข้อที่เจ็ด ไม่ขอชื่อเสียงลาภยศ พระพุทธเจ้าล้วนแต่ละทิ้งสิ่งที่มีชื่อเสียงลาภยศ ในเมื่อพระองค์ยังไม่ทรงปรารถนา แล้วจะประทานสิ่งไหน สิ่งเหล่านั้นให้เราได้อย่างไร คนที่ขอแล้วนั้นเป็นเพราะบุญเก่าแต่ชื่อเสียงลาภยศ ทำให้เป็นผู้บำเพ็ญบารมี ดีกับดีแตกกันมามากมายค่ะ ข้อที่แปด ไม่ขอใครทดแทนคุณทำบุญและหวังผลเป็นทางแห่งมิจฉาชีพ ทำบุญทำทานเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อขจัดความตระหนี่ในจิตในใจให้หมดไป เพื่อลบล้างบาปและกรรมเวร ข้อที่เก้า ไม่ขอให้เจอแต่ความยุติธรรม พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม ถูกคนอื่นเอาเปรียบ ถูกคนอื่นใส่ร้าย ถูกคนอื่นรังแกก็เป็น เพราะเราเคยทำกับเขาไว้ในอดีตชาติ ชาตินี้จึงต้องชดใช้คืนให้เขาขาด เจอความอยุติธรรมครั้งหนึ่งก็ชำระกันไปครั้งหนึ่ง เมื่อเผชิญกับความอยุติธรรม อย่าได้ไปปักปำโทษเราหรือแช่งหักกระดูก ฝ่ายตรงข้าม มิเช่นนั้นก็จะผูกพันกันต่อไป ให้อโหสิกรรมต่อกัน กรรมส่วนนี้ย่อมคลายได้เองค่ะ ข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายไม่ขอให้ถูกหวยรวยแชร์ หากขอแล้วพระท่านให้โลกนี้ก็คงมีแต่คนที่ร่ำรวยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หากจะขอจงขอให้ตนและผู้ที่มีสติปัญญาในการแยกแยะ ถูกผิดชั่วดี ขอให้มีความเมตตาต่อตัวเองและสรรพสัตว์ ชีวิตอย่าได้มีการเบียดเบียนต่อกันเลย ขอให้มีความหาญกล้าในการทำความดี เอาชนะจิตใจใฝ่ต่ำ ที่จะก่อกรรมชั่วให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน เช่นนี้จะดีกว่านะคะ ดังคำสอนของหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ท่านสอนสอนไว้ว่า เวลาทำบุญควรอธิษฐานอย่างไรให้ได้ผลที่ครอบคลุม ทั่วไปทั่วถึงทุกประการ คนส่วนใหญ่เวลาที่จะทำบุญ มักอธิษฐานว่า ขอให้ร่ำรวย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่แท้ที่จริงแล้วมีมีคำอธิษฐานที่ง่ายสั้น และครบวงจรเป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่าค่ะ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยท่านเคยเมตตาสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลย ว่าขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ เพราะคำว่าความดีนั้น รวมครบหมดทั้งรวยสุขภาพรวยความสุข ดีมียศตำแหน่งมีคนรัก และมีเมตตา ส่วนความทุกข์นั้นก็หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีออกให้หมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรค ไม่มีภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู และที่สำคัญก็คือการพบแต่ความดีนั่นเองค่ะ สำคัญที่สุดนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราทำบุญครั้งใด ก็อธิษฐานง่ายๆได้เช่นกัน ว่าขอให้พบเจอแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะถึงแม้ว่าเราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริงแล้ว แต่ถ้าไม่มีความดีนั้น เงินที่เราได้มาก็จะเอาไปซื้อยาบ้า เล่นการพนัน ซื้อสุรา สุดท้ายก็พาไปนรก แม้จะมียศมีตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดีก็จะอาจจะเอายศเอาตำแหน่งนี้ ไปข่มเหงรังแกผู้อื่น คดโกงประเทศชาติก็มี นรกเป็นที่ไปเช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าจะมีแต่คนรักคนเมตตา แต่ถ้าหากเราไม่ดีเราก็อาจจะกลายเป็นเจ้าชู้ หลอกคนนั้นหลอกคนนี้ให้หลงรัก สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และชวนกันไปนรกทั้งหมู่ การขอให้พบกับความดี จึงถือเป็นพรอันประเสริฐที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดีได้นั้น จะต้องมีปัญญาพอ ที่จะรู้ว่าความดีมีแต่ประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญาแม้จะเกิดมาจน ก็ใช้ปัญญาหาเงินค่ะ ใช้ปัญญาหาเงินให้รวยได้ แม้ว่าจะเกิดมาต่ำต้อยก็ใช้ปัญญาทำงานหายศหาตำแหน่งมาได้ไม่ยากค่ะ หรือแม้ว่าจะเกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญารู้จักพูดจา ใครๆก็จะหันมารักและที่สำคัญ เมื่อมีปัญญาก็จะได้รู้ว่าความชั่วไม่มีประโยชน์และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำ ดังนั้นจึงเป็นผู้ที่มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ส่วนคำว่านิพพานะปัจจโยโหตุที่โบราณจารย์ท่านได้อธิษฐานแบบนี้ ก็แปลว่าจงเป็นพลังปัจจัยแก่การเข้าถึงพระนิพพาน เพราะชีวิตในสังขารอันยาวไกลนี้ มันแสนจะอันตราย ด้วยอวิชชาที่ครอบงำ สรรพสัตว์ทั้งหลายทำให้ชีวิตหลงผิดไป ทำผิดพลาดจึงต้องมีคำอธิษฐานนี้กำกับไว้เสมอ เพื่อที่จะทำให้เราพ้นทุกข์อย่างแท้จริงค่ะ เคล็ดลับการอธิษฐานจิตทำบุญ ไม่ให้บุญตกหล่นจากหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ช่วงเวลาที่สำคัญที่กำลังจบของอยู่นั้นอาจจะถูกรบกวนจากปัจจัยภายนอกที่ยากจะควบคุมได้นะคะ ครูบาอาจารย์ท่านจึงเมตตาแนะนำว่าควรอธิษฐานเสียก่อนที่จะใส่บาตร ก่อนที่จะไปทำไปวัดทำบุญ เพื่อบุญนั้นจะได้ไม่ตกหล่น สามารถทำได้ทุกบุญที่เราทำค่ะ หลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อริยสงฆ์ที่ทุกคนกราบไหว้ได้ทั้งหัวใจ สมัยที่ท่านยังไม่ละสังขาร ท่านได้เมตตาสอนเรื่องว่าควรอธิษฐานอย่างไรที่ยังคงสืบทอดกันมา และยังมีปรากฏหลักฐาน ได้รวมแนวทางการปฏิบัติธรรม ที่จะทำให้เจริญในธรรมได้ผลดียิ่งขึ้น หลวงปู่ดู่เมตตาสอนไว้ว่า ก่อนที่เราจะถวายเสียก่อนจากบ้าน เราควรที่จะอธิษฐานเสียก่อนจากบ้านนะคะ เนื่องจากพอมาถึงวัดแล้ว มักจะไม่ได้เรื่อง คนมากมายเดินไปเดินมา หาที่สมาธิจากไหน เราจะทำอะไรก็ตาม อธิษฐานไว้เลย เวลาถวายจะได้ไม่ช้าเสียเวลาคนอื่น บางคนก็ขอไม่รู้จบ ขอให้ตัวเองไม่พอ ขอให้ลูกให้หลาน หาบุญไม่ได้ ท่านผู้ฟังคะ จากเมตตาของหลวงปู่ดู่ดังกล่าวมา ทุกคนก็ได้ทราบแล้ว แนวทาง สว่างถึงการสร้างบุญเต็มเม็ดเต็มหน่วย และอุทิศบุญได้แบบครบถ้วน เพราะในช่วงเวลาที่สำคัญที่กำลังจบของอยู่นั้น อาจจะถูกรบกวนจากปัจจัยภายนอก ที่ยากจะควบคุมได้ ครูบาอาจารย์ท่านจึงเมตตาแนะนำคำที่ควรอธิษฐานเสียก่อน ที่จะใส่บาตร ก่อนที่จะไปวัด ก่อนไปทำบุญ เพื่อจะได้ไม่ตกหล่น สามารถทำได้ทุกบุญที่เราทำค่ะ การสร้างบุญกุศลนั้นขอให้ยึดหลักการสร้างบุญบารมี ในบุญกิริยาวัตถุสิบเป็นสำคัญ ที่มีทั้งสิบช่องทาง มีเพียงบุญจากการให้ทานเท่านั้นนะคะ ที่ใช้เงิน ส่วนอีกเก้าช่องทางนั้นไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ ได้แก่ หนึ่ง การรักษาศีล สอง การเจริญภาวนา สาม การอ่อนน้อมถ่อมตน สี่ การช่วยเหลือสังคมรอบข้าง ห้า การเปิดโอกาสให้คนอื่นมาร่วมทำบุญกับเรา หก การยอมรับและยินดีในการทำความดี เจ็ด ทำ ฟังธรรม แปด การให้ธรรมทาน และ เก้า การทำความเห็น ให้ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ เคล็ดลับที่สำคัญที่จะช่วยให้การทำบุญนั้นได้ผลดีที่สุดคือต้องระมัดระวังจิตใจทั้งสามระยะนะคะ เป็นสำคัญต้องดูแลจิตให้เป็นไปทั้งผู้ที่สอนอย่างอย่าให้จิตตก ทั้งก่อนทำและขณะทำและก็หลังทำ ทั้งสวง ทั้งสามช่วงระยะนี้นะคะ สำคัญที่สุดต้องทำใจให้โล่งโปร่งสบาย ยิ่งใจเป็นกุศลนิ่งมากเท่าไหร่ บุญที่ได้มามากเท่านั้น เพราะผู้ที่ เพราะผู้ให้นั้นบริสุทธิ์ และที่สำคัญครูบาอาจารย์ ท่านเน้นย้ำมากที่สุดก็คือ อย่าไปคิดค่ะว่าการที่เราทำบุญแล้วเราต้องได้อะไรตอบแทน เราต้องได้ผลอย่างนั้น เมื่อนั้นเมื่อนี้ แบบต้องรวยทันใจ ต้องให้คนมาหลงรัก ต้อง ต้องแก้ดวงตก เพราะดวงไม่ดี ถ้าไปคิดผลแบบนั้นอาจจะไม่ได้ตามความที่หวังไว้นะคะ เพราะการคิดแบบนั้นจะไปขวางทางบุญ ไม่ให้ส่งผลได้เต็มที่ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากทุกท่านที่ร่วมฟัง ทุกท่านให้ร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ